จงจำเริญคอนเซปต์ก็คือเหลา ต้มยำ เราจะไปร้านจงจำเริญนะครับห้างโรบินสันนะครับด้านซ้ายมือ แมคโดนัลล์นี่เปิด 24 ชั่วโมงเลยมา Phuket หิวเมื่อไหร่ก็แวะมาเอาไม่ใช่ <laughs> ไม่ใช่ละ 24 ชั่วโมงนะครับแมคโดนัลล์นะครับ ตอนนี้นะครับเราก็จากบีไฮเมื่อกี้ก็ตรงมาอย่างเดียวเลย พอสุดโรบินสันก็เลี้ยวซ้าย เลี้ยวซ้าย บริเวณด้านซ้ายมือนะครับตัวนี้ก็จะเป็นแถวเขาเรียกว่าตลาดเกษตรนะครับตลาดเกษตรก็จะมีครับนี่ร้านนี้เจ๊นางข้าวมันไก่ก็อร่อยดี ร้านจงจำเริญก็เห็นป้ายวัดแสนสุขนะครับก็เลี้ยวขวาเข้าไปเลย ร้านจงจำเริญ เป็นร้านแบบสุขภาพหน่อยพวกหมูสามชั้นอะไรก็ไม่ค่อยมีนะ ไม่มีปลาหอยปูกุ้ง เปิดไฟเปิดไฟเปิดไฟ นี่ดูคอนเซปต์ของร้านเขาก่อนจงจำเริญคอนเซปต์ก็คือเหลา ต้มยำนี่ ยกอาหารเหลามาไว้ที่นี่นะครับจงจำเริญ ไปดูกันนะครับร้านนี้ มีเมนูอร่อยมากมายแล้วก็ราคาไม่แพงเลยครับ
เออดีไม่ต้องปิด
ใช่ครับ
วนซื้อหน่อย
ร้านปิดแล้วยังเนาะ ตอนนี้ประมาณเวลาประมาณ 3 ทุ่ม 17 นาทีนะครับ ก็ เราไปดูเอ๊ะไม่รู้เหมือนกันร้านปิดหรือยัง ร้านปิดหรือยังครับ ฮะ ยังกินได้นะ <laughs> โอเค ยังทานรอบสุดท้าย <laughs> โอเค กินอะไรสวัสดีครับผักบุ้งหมดเหรอ
ใช่ค่ะ
เอาลิ้นห่านลิ้นห่านลิ้นห่านนะมัน
ลิ้นห่านผัดไข่หรือว่าผัดน้ำมันหอย
ผัดไข่ผัดไข่ผัดไข่นะอร่อยอร่อย แล้วก็สวัสดีครับ <laughs> แล้วก็เอาต้มยำไหมต้มยำไหมเอาง่ายๆเร็วๆเนาะ
ต้มยำอะไรดีเอ่ยต้มยำเนื้อปลาน้ำใส
ต้มยำปลาเนื้อปลาแหละนะเนื้อปลากินง่ายหรือว่าอยากกิน หอยต้มตะไคร้
หอยหวานต้มตะไคร้
เอาหอยต้มหอยหวานต้มตะไคร้
ค่ะ
แล้วก็เอาปลานี้เป็นแบบว่าราดพริกอะไรแทนไหม เอาเนื้อปลาราดพริกแทน
ปลาพริก
ปลาพริกเกลืออะไรอย่างงี้
ปลาเครื่องแกงไหม
ปลาพริกเกลือปลาเอาไหม
ปลา ถ้าปลาพริกเกลือนี่มันจะเป็นแบบแห้งๆนะ
อ๋อ จะเอาอะไร
เนื้อปูก็มีนะคะเนื้อปู
ปลาพริกแกงปลาเครื่องแกงปลา
ปลาผัดเครื่องแกงปลาผัดพริกเกลือถ้าเป็นผัดพริกเกลือนี่จะแห้งปลาขึ้นช่าย
เครื่องแกงก็ได้ครับ
เอาเครื่องแกงได้กินเผ็ดๆร่างหนึ่งอย่าง
ปลาผัดเครื่องแกง ทานสตอไหม
ใส่สตอด้วย
ใส่สตอ
กินไหมกินเป็นไหม
สตอไหมคะ
เฮ้ยเด็ก Phuket นะ แล้วก็เอา แล้วก็มีเนื้อปูเอาไหม
เนื้อปูค่ะ
จะปูผัด
เนื้อปูผัดผงกะหรี่ปูผัดพริกเกลือ
ผงกะหรี่อะไรอย่างนี้
สาม
เอาไหม จานหนึ่ง จะปูผงกะหรี่จานหนึ่งครับ
ข้าวสามจานเลยนะคะ
ครับผม <laughs> นั่งโต๊ะไหนดี สวัสดีครับ ดีครับ <laughs> เอานี้ไหม กินมื้อก่อนนอน อาหารมาแล้วนะครับโอเคนี่ก็เป็นปูผัดผงกะหรี่ อันนี้ก็เป็นหอยหวานต้มตะไคร้นะครับส่วนเมนูนี้กินไปบ้างแล้วเนาะ <laughs> ก็เป็นปลาเครื่องแกงแล้วก็ใส่สตอนะครับตัวนี้ก็จะเป็นเมนูของผักลิ้นห่านนะครับผัดไข่เนาะอันนี้ก็หาทานยากเป็นผักที่ขึ้นตามทรายเนาะเฉพาะทรายชายทะเลเท่านั้นนะครับแล้วก็ต้องเป็นทรายสะอาดมากๆนะผักนี้ถึงจะขึ้นนี้ก็ ค่อนข้างแพงนะครับแล้วก็หาทานยากเลย กับอีก2เมนูเนาะตัวนี้เป็น ปลาผัดมะระนะครับแล้วก็ตัวนี้ก็เป็นแกงส้มปลาเนาะอันนี้ก็สั่งแกงส้มหัวปลาไม่ใส่ผักอะไรเลยร้านนี้แกงส้มค่อนข้างอร่อยนะครับ ก็เดี๋ยวกินกัน นะครับก็ร้านจงจำเริญก็มีเมนูพวกนี้นะครับก็วันนี้ มาคุณพ่อคุณแม่ก็มาทานด้วยนะครับ ขออนุญาตทานต่อนะครับ <laughs> ดีครับ